ดี
โอ้ต้องขอโทษคุณลูกค้าด้วยจริงๆนะครับพอดียอยักษ์ยังไม่ว่าง train แบบตัวต่อตัวเลยครับผมคือตอนแรกเนี่ยว่างจริงๆนะครับแต่ว่าพอชกไฟต์ล่าสุดที่ชนะไปใช่ไหมครับก็เลยต้องเก็บตัวเพื่อชกไฟต์ต่อไปก็เลยไม่ว่างแล้วครับหรือว่าคุณลูกค้าลอง train กับครูคนอื่นไปก่อนไหมเดี๋ยวเชิญลดให้เป็นพิเศษเลยครับและเดี๋ยวส่งพี่โอเยะพี่ชายยอยักษ์ไปดูแลแบบ exclusive ด้วยดีไหมครับ
คุณโอเยะอดีตแชมป์โลกจะมาดูให้เองเลยเหรอคะ
คิดดังนะครับ งั้นตกลงตามนี้นะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจค่ายมวยเผด็จศึกให้ดูแลนะครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ขายแฟนตัวเองให้คนอื่นแล้วเหรอ
ก็ฟิตหุ่นมาสักขนาดเนี้ย ก็ไม่อยากเก็บไปดูคนเดียวปะ พี่เย
ไม่มีห่วงเลยเหรอ
พี่เยอย่ามากอด มันเปียกเหงื่อ
ทำไมอ่ะทำไม
มันเหม็น
รังเกียจมากเลยเหรอฮะ ปะ
ไปไหน
ก็บอกพี่เหม็นเหงื่อไม่ใช่ไง เข้าทำความสะอาดเองเลยดิอยากให้ตรงไหนหอม ก็จัดการได้เลยครับ
ทะลึ่งแล้วพี่เยะ หยุด ฉันมีหน้าที่ ฉันต้องไปซื้อน้ำเต้าหู้ไปให้เธอกับลูกชายจ้า ไป
เชอ
ไม่ จะกินไหมน้ำเต้าหู้อ่ะ
เชอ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 ครับไม่ต้องซื้อเดี๋ยวค่อยซื้อ
แต่ต้องไปซื้อให้ลูกชายไง
เออเดี๋ยวค่อยซื้อ
แล้วลูกเราจะอยู่อย่างไร
เออนะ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 เชอนะนะ
พี่เย พี่เย
นะ
พี่เย
จะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม